ข้าวกล่องค่ะทุกคน กินข้าวกล่อง กินข้าวกล่องกับข้าวหน้าปลาซาบะ หน้าตาดูสดใสขึ้นนะทุกคนนะ คนสวย คนสวยหน้าตาสดใส ดูไหม ดูกับข้าวหนูไหม จะดูกับข้าวหนูไหม เดี๋ยวหนูยกให้ดู เป็นข้าวกล่องจริงๆนะ บังออนเนี่ยหนูกินข้าว บังออน หนูกินข้าวนะบังออน บังออนกินกับหนูไหม บังออน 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 <laughs> รักจังเลยนะคะ เข้ามาคนแรกนะเนี่ย บังออนของเราเนี่ย เอาให้หมดเนาะ บอกให้หนูว่ากินให้หมดนะบังออน โอเค <laughs> อันนี้อะไร แครอท เอากินให้หมดเนาะ บังออนมาลุ้นกับหนูนะ ลุงว่าสวัสดีเจ้า นี่ บ่ค่อยได้ขึ้นเจ้า น้องอามพวี มามากินข้าวกัน <laughs> เดี๋ยวใส่นี่ฮะใส่ประเจอ ขอบคุณค่ะ <laughs> กินโดย <laughs> ได้อ่ะ ได้อะไรทาน นี่วันนี้ได้กินข้าวกับหน้าปลาข้าวหน้าปลาซาบะนะคะ เขาไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นกัน อืม เฮ้ย <laughs> มาให้กำลังใจเยอะๆนะ จะดูที่กินข้าวหมดจาน หมดกล่อง <laughs> อืม พี่สวัยสวัสดีเจ้า อืม สวัสดีกูคนเลย <laughs> กินข้าวได้ก็แสดงว่าดี งามขึ้นตัวนะพี่สวัยบอกก่อน พี่ภาคสวัสดีค่ะ นี่ มาให้กำลังใจหนูกินข้าวเนาะ นี่นี่ <laughs> เอาให้หมดนะ เนาะ มาลุ้นกันว่าหนูหมดหรือเปล่า <laughs> จะรีบไปทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยวพอทำงานเดี๋ยวไม่มีเวลานะคะ ทำงานไม่มีวันหยุด <laughs> ฮัลโหลเจมส์ thank you so much พี่มุด พี่มุดลงแล้วบอกหนูอยู่บ้านพี่มุดอยู่ปะเนี่ย <laughs> กินข้าวกับปลาซาบะเห็นปะ <laughs> มาลุ้นหนูกินข้าว ขึ้นมาสี่โลแล้วเจ้าพี่สวัย <laughs> อืม มันก็นี่งามขึ้นนะนี่ จะผอมก็งาม จะอ้วนก็งามเด้อ <laughs> คนมันงาม โอ้โห You are beautiful person นะคะ Thank you so much นะคะพี่ภาค <laughs> อะไรอะ ดาริโอไหมอ๋ออร่อยไหมใช่ไหม อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ เจมส์ thank you so much นะคะ Welcome my channel นะคะ thank you thank you นะคะ <laughs> มานั่งโป๊ให้กันเห็นเนาะเอ่อเจมส์แจ็คบูแจ็คเก็ตไหม <laughs> คนมันงามเนาะเนาะคนเบ้าหน้ามันงามอยู่แล้วนะ ผิวพรรณก็เต่งตึงเด้อ <laughs> มาเหี่ยวผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามงามขนาดห้ามบะมีติติเลย <laughs> พี่มุดทำงานแล้วใช่ไหม เก๋ๆสวัสดีค่ะ เก๋ๆหนูกินข้าวกล่อง หนูกินข้าวกับหน้าปลาซาบะ หนูไม่ได้ไปหาเก๋ๆหลายวันแล้วเนาะ วันนั้นก็ไปก็ไปทักรวมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ มันแบบได้มันเป็นเป็นเป็นแบบ ถ้ามีเรื่องเครียดๆปุ๊บเนี่ยคือมันจะกินมาได้ อืม มันจะหันหันเข้าแล้วมันสั่นหัวดึกดึกดึก <laughs> แต่ตอนนี้สบายใจเจ้า อืม สบายใจขนาดนักนะคะ อืม กินกินถ้าเนี่ยเก๋ๆหนู ถ้าหนูกินหมดนี่หนูเก่งมากเลยนะวันนี้ สุดท้าย สุดห้ามใจรัก สวัสดีค่ะพี่หนูยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ถ้าหนูกินนี่หมดนะ เอาเป็นว่าเอาปลาชิ้นนี้ให้หมด ถ้าปลาชิ้นนี้หมดหนูเก่งมาก <laughs> สุดห้ามใจนะคะ <laughs> คุณเก๋โคเลโคเลนะเจ้าลุงว่าลุงบ้านบ้านเขาหนาวเนาะเอาแล้วพอพูดมาก็จะเริ่มกินไม่ได้แล้ว <laughs> มากินข้าวเป็นเพื่อนหนูนี่แหละ อยู่เป็นเพื่อนหนูก่อน หนูขึ้นไม่นาน หนูจะหมดข้าวแล้ว เดี๋ยวหมดข้าวหนูก็จะลงแล้ว หนูจะไปทำงาน <laughs> ต้องไปเห็นเก๋ๆเนาะที่เข้าไปวันก่อนที่ทำทั้งกับข้าวและทำของหวานเนาะอืม <laughs> น้องยิ้มเนี่ยเหรอ น้องยิ้มทำไมเป็นค่ะ น้องยิ้มมาเหรอ น้องยิ้มนะคะ เลิฟเจ็ดลำล้ำน้ำลายไหล อืม ขอให้มันกินได้แล้วขอมันปลาเหลืออีกนิดเดียวค่ะทุกคน เก่งมาก <laughs> ไม่มีใครชมนะหนูจะชมตัวเอง อืม <laughs> โอเค <laughs> โอเค ปลาหมดก็ยังดีนะ เก๋ <laughs> โอ้ยมีก้าง มีก้างชิ้นหนึ่งเบ้อเร่อเลยเฮียว <laughs> อิ่มมาก นาเตเต็งตึงเนาะเออเพิ่งตื่นเหรอเออ จะรีบกินนั่งกินข้าวเออขึ้นสักหน่อยนะ ใครเขากินข้าวกันกิน กินกาแฟไม่ได้นะคะ กินกาแฟแล้วมันบันลับมันนอนนะเธอเอ๋ย <laughs> กินข้าวเอากินอะไรนะกินกาแฟมันบันลับมันนอนนะช่างบอยเจ้าช่างบอยเจ้ามาตรงไหนเนาะ สวัสดีเจ้านะคะ พี่สุดห้ามใจนะคะ สวัสดีค่ะ กินกาแฟวะ <laughs> เอาเลย กินแล้วนอนมาละพี่สงวนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลย พอแล้วคำสุดท้ายไม่ไหวละดีแล้วเนี่ยข้าวไม่หมดไม่เป็นไรปลาหมดแล้ว อืม โอ้แค่นี้ก็เก่งแล้ว ตบมือให้ตัวเอง <laughs> เข้ามาบ้านน้ำหมดดีนะว่าน้ำที่เราเติมน้ำมันบางจากล่ะ อยู่เนี่ย ดีนะยังมีน้ำกินขวดนึง <laughs> อ๋อ กินกาแฟเนาะ ก็มากินกาแฟ พี่สงวนน้องใส่ประแจให้ก่อนนะคะ อืม กินน้ำก่อน <laughs> บ้านนี้ไม่กินแก้วนะคะ <laughs> ขี้เกียจล้างแก้ว <laughs> นึกว่าน้ำน้ำแร่ปรากฏว่าอ๋อลืมไปว่าวันก่อน ลูกชายมา ลูกชายมา แล้วเขาเอาน้ำเราไปกินนะคะ มันก็เลยไม่ได้ไอ้นี่เนาะ นี่แล้วก็ กินนี่อีกสักครึ่งลูกเนาะแล้วเราจะไปทำงานกันนะคะ ถูกต้องเลยจ้ะหนู พี่ก็ว่ากินแก้ว จะกินน้ำ <laughs> เคี่ยวแก้วบ่ไหว <laughs> ปีนี้ยังไม่กินเลย เอ้ย นี่เธอเมื่อวานฉันไปซื้อที่ตลาดไอ้เนี่ย ชลประทานเธออร่อยมากเนี่ย แต่เขาบอกว่าเป็นพับเกาหลีจริงนะ แต่ถ้าบาง อันนั้นเป็นพับอะไรอ่ะ ลูกพับอะไร มันก็กินเฝื่อนๆฝาดๆนะ อันนี้อร่อยมากเธอ ซื้อมาสิบลูก ลูกละสิบบาท อืม ซื้อมาสิบลูก เออ คือคือมันอร่อยมากจริงเนี่ย อร่อยกรอบแล้วก็ไม่ไม่เฝื่อนไม่ฝาดอ่ะ อันนี้ไอ้ของเกาหลี อันนี้ของเกาหลีเขาบอกของเกาหลีนะคะ ก็เลย เออได้ซื้อ อันนี้ของเกาหลี อร่อยมากจริง อันเนี้ยเนี่ยเออ ปกติเนี่ยซื้อบางเจ้านะมันจะฝาดนะคะทุกคน อืม กินสามสี่ลูกแล้วไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเม็ด อืม อันนี้ดี รุ่นนี้ดี <laughs> เสียของกินมา ยังไงก็ไม่อ้วน <laughs> มีการเสียด้วยเนาะ <laughs> พี่เบื้องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วย อืมเต็มปาก อืม ใครบอกไม่อ้วนบอกว่าน้ำหนักขึ้นมาแล้วสี่โล อืม แล้วเชื่อไหม ถ้าอารมณ์ดีเนี่ย วันเนี้ย ถ้าไปชั่งอ่ะ มันจะขึ้นมาอีกโลนึง เดี๋ยวจะไปชั่งกิโล เพราะว่ารู้สึกเลยว่า เออ มัน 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 มันกินได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเป็นคน ขึ้นไว ลงไว ถ้าเครียดปั๊บนี่ก็คือลงเลย <laughs> แต่ว่าถ้าอารมณ์ดีกินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นนะ ขึ้นเร็วมาก อันเนี้ย นานๆเจอทีนะ ขนาดว่าไปซื้อที่แพงๆนะ ขอบคุณค่ะพี่สงวนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บางทีอะเจอไปฝาดนะ อันเนี้ยรุ่นเนี้ยไปดีใจมากเลยอะ ซื้อมาคือไม่ผิดหวังนะคะทุกคน ลูกพับอะ เมื่อวานซื้อตลาดกรมชลประทานอะ พี่ พี่เก๋ น้องซื้อเนาะ ซื้อมาสิบลูก คืออร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อย <laughs> confirm ว่ามันอร่อย อร่อยจริงๆ หวานกรอบ เออ ถูกปากมาก <laughs> ตอนนี้กินฝรั่งกับแก้วมังกรราคาถูกลงแล้วใช่ไหม อันนี้มันกำลังเข้าเนาะ ใครเคยไปเดินตลาดชลประทานไหมอ่ะ ของกินเยอะมาก แต่ก่อนไม่เยอะนะ แต่ก่อนเขาให้เราไปเดินทั่วไปเนาะ เดี๋ยวนี้เขามีหลังคาให้อยู่ด้วยนะ อืม อีกเครื่องพอดี แบตหมดได้ค่ะ พี่สงวนขาขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ไม่อร่อยอ่ะ ฟัน <laughs> ย่าอบขาสวัสดีค่ะ love สิบห้านะคะ ขอบคุณ love สิบห้าค่ะนะคะ <coughs> อย่าไปว่าอย่างนั้นสิพี่เบื้องนะคะ พี่เบื้องก็ทำกับข้าวน่าทานนะคะ อนุโมทนาบุญข้างบ้านมีลูกตะขบเอาไหมพี่ เอาลูกตะขบก็อร่อยเนาะสมัยก่อนนะ ตอนเด็กๆเนาะเราไม่มีอะไรกินเนาะผลไม้ที่ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นตะขบเนาะกินมันก็หวานหวานเนาะ <laughs> ใครเคยกินแม่ลูกตะขบนะคะ เราก็เป็นนกนะคะ อยากฝากใจไปกับนกนะคะ <laughs> คนไม่มีฟันกินอะไรก็ไม่อร่อย น่าสงสารพี่เบี้ยงจังเลย <laughs> เออ จริง ๆ นี่พูดไม่ได้พูดอันนี้ใช่ไหมอ่ะ มันอร่อยเออเออเออพี่เบื้องไม่ได้พูด <laughs> อันนี้ใช่ไหมพูดเอาฮาใช่ไหมพูดเอาฮาใช่ไหมไม่มีฝันนะคะ <laughs> ยาอบนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นสาวฮอตนะคะ ช่วงนี้เนาะยาอบเป็นสาวฮอตนะ อืม ว่าจะกินครึ่งลูกนะ นี่กิน กินลูกหนึ่งเลยนะคะ กินกินอร่อยเนาะให้หนูกินเถอะ <laughs> ดูแลน้องหมาอยู่ค่ะอ่าพูดจริงฟันไม่มี <laughs> เอามีดสับแบบหมูสับก่อนแล้วค่อยกินพี่เบื้อง <laughs> เหี่ยวอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่มิตรพี่มิตรมักม่วนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องปั่นจริง ๆ น้องนาด <laughs> แสดงว่าคนมีฟันนี่ยังโชคดีอยู่ใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับ คุณหนูนะคะ พี่มิตรก็ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่มิตรเนาะ <coughs> พี่สงวนนะคะ รอบเดียวก็พอ <laughs> แสดงว่าทักสองรอบใช่ไหมน่ารักมากๆนะคะ พี่สงวน อืม <laughs> อืมเดี๋ยวกินหมดนี่จะลงแล้วแหละ <laughs> คืออยู่ให้ทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนหนูกินนะคะ ทุกคน ลืมมา <laughs> ลอง <laughs> ถ้าไม่เชื่อลองไม่มีฟันดูสิไม่ได้สิพี่เบื้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอถึงเวลาเนาะพี่เบื้องเนาะนะเดี๋ยวรอถึงไม่วันอาจจะ เออแต่แต่พ่อหนูนะตอนที่เขาเขาเขาเสียชีวิตน่ะ ก็คือเอ่อเขาฟันเต็มปากนะบ้านหนูนี่ส่วนมากฟันเต็มปาก สวยสดใสมากค่ะ คุณหนูขอบคุณค่ะ ย่าอบขอบคุณทุกท่านนะคะ เนาะ คนเรานะ ถ้า ถ้ามันเอา เอาทุกข์อะไร เอาอะไรสิ่งชั่วร้ายนะคะ ออกไปจากชีวิตนะคะ มันก็จะรู้สึกว่า เออ เราดีขึ้นนะ เห็นทันตามากนะคะ ทุกคน สวยงามนะคะ สวยงาม สดใสก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม <chuckles> แต่เรื่องของกินเนี่ย เอาจริงนะ ถ้าไปกินเนี่ย ไปดูพี่เก๋กับยายเล็กอ่ะ อืม กินอะไรกันนะคะ คือกินข้าวอ่ะ จานหนึ่งคือมันใหญ่มากนะ ยิ่ง มุดมุดมุดจุบจุบูจุบูนะคะ คือมันเป็นจานใหญ่แล้วแต่เขาสามารถกินหมดแล้วพี่เก๋นะนะเขาไม่กินช้อนนะคะ ทุกคนเขากินทัพพี <laughs> พี่เก๋บอกว่ามันไม่ถนัดนะคะ อืม กินทัพพีเลยคุณย่าอบไปเรียนบ้านครูเสกยังยังคะวันนี้น่าเห็นนะคะ อืม ถูกตาจาน้องหนูว่าถ้าถ้า ถ้ามีความสุขเราก็จะได้ทุกที่ใช่ไหมคะ อืม พี่เก๋ต้องไปซื้อช้อนของเกาหลีอะค่ะ หนูวันนั้นหลงไปซื้อใน TikTok มานะ ตอนนี้นะคือช้อนเล็กๆของบ้านหนูเวลากินอะหนูก็ไม่รู้นะ หนูซื้อทีละโหลสองโหลนะหายนะคะย่าอบ แต่พอเออย่าอบพี่เก๋พอพอเป็นช้อนอันใหญ่อะคือไม่หายเลยเอาจริง <laughs> ว่าย่าวันนี้ได้เพราะไปรับฟังบ้านครูนาถนะคะ อืม <laughs> ใช่ ไปช่องพี่เบื้องนี่ต้องไปฟังเพลงนะคะ พี่เบื้องร้องเพลงเพราะนะคะ คือ คือมันเป็นเพลงที่เพราะมากๆสำหรับยุคที่ว่าเออถ้าคนฟังอ่ะ มันจะเพราะมากอย่างพี่พี่พรไพศาลเนี่ยคือเวลาเขาร้องเพลงเนาะมันก็จะร้องเพราะนะคะ ทุกคน อืม ไปไม่ได้กับน้องนาฏนะ <laughs> มุดแล้วโผล่นะคะ มุดมุดนะคะโอ้ยพี่หนูอ่ะน้องมุดเนี่ย พี่หนูกินข้าวได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเกือบห้าโลสี่ห้าโลแล้วนะคะ อืม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ได้ลงคอมเมนต์บ้านอาจารย์เสกเพราะรีบมาบ้านคุณมุดนะคะอามุดมุดลงแล้วเหรออ๋อบ้านพี่มุดชายใช่ไหมอ๋อหนูก็นั่นน่ะ ไปทักรวมๆไว้นะคะเมื่อกี้ใช่แล้วก็ยังอยู่มั้งเนี่ยยังอยู่บ้านพี่มุดนะค้างอยู่บ้านพี่มุดนะเครื่องนี้เนาะ <laughs> ก็นี่แหละ เออ ดูดูหน้าตาก็สดใสสวยนะคะ สวยใสนะคะ นี่สวยใสจริง ๆนะคะ สติดีนะคะ สติมานะคะ ทุกคน <chuckles> เหมือนยกนรกออกจากใจนะคะทุกคนเนาะ <chuckles> หุ่นกำลังดีใช่ สวยทุกอย่างเลยนะคะ น้องมุดนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือสวยมาก <laughs> ไม่มีแล้วต้องยกหางให้ไม่ได้เลยนะคะ ยกหางให้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้ายกหางนิดนึงนะไปสูงเลยนะคะ ลิ่วเลย <chuckles> ลงยากเลยนะ <chuckles> เห็นคุณย่าอบนั่งแถวหน้าเลยนะคะใช่ไหม ดีกันจังนะคะ มีเวลานะคะ นี่ไม่ไม่มีเวลาเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้รีบปั่นเงินนะคะ เดี๋ยวต้องเงินไปใช้ เราต้องชมตัวเองก่อนใช่ค่ะพี่เบื้องไม่ได้เลยอีเรื่องชมนี่ขอให้บอกแล้วหนูชมตัวเองตลอดนะคะ แต่หนูก็รู้นั่นแหละว่าหนูก็สวยนะคะ หนูก็เลยชมตัวเองไง หนูสวย ใครว่าหนูไม่สวยแต่หนูก็ว่าหนูสวยนะคะทุกคน <chuckles> มีมีเด็กเด็กอายุสามสิบเก้าเนาะมาจีบนะคะ เราก็บอกอย่าจีบพี่เลยพี่แก่แล้ว <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ เอ้ยขอได้รับความขอบคุณมากมายจากใจเจ้าบ้านนะคะ พี่น้องก็พี่ขอบคุณพี่ซิ่งมากนะคะเท่าซิ่งและลุงวัดนะคะ ขอบคุณไม่เป็นไรค่ะ คุณย่าโอมนะนาดแวะไปชมย่าคุณย่าร้องเพลงนะคะ อืมย่าอบเขาเป็นสาวฮอตนะคะเขาร้องเพลงเนาะพอร้องเพลงคนเขาก็ชอบนะคะ ทุกคน มันเป็นการสร้างอารมณ์นะคะเป็นรู้ถึงทัศนคตินะคะ กับการร้องเพลงนะคะ คนจิตใจพวกเราเนี่ยนะคะ พี่มาศนะคะ พี่มาศน้องก็ไม่ได้ไปเข้าหาใครนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะเพราะน้องต้องปั๊มตังค์จริง ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านท่านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะยี่สิบนาทีแล้วแล้วหนูก็กินข้าวอิ่มแล้วกินผลไม้ครบถ้วนแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะแค่กินอาหารเสริมตามนะคะ เดี๋ยวเนาะครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ หรือไลฟ์ที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปวดตา ไม่ได้แหวนเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ มีเจอพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม